ใครจำได้บ้างวันที่ <laughs> อเล็กเขาโทรหาแม่ที่เอ่อเงินเงินทำงานที่มหาลัยออก แล้วก็เป็นเงินสนับสนุนการเรียนการศึกษา ออกเหมือนกัน เขาบอกว่าที่ที่เขาบอกว่าแม่ไปกินแฮมเบอร์เกอร์กันนะ <laughs> สรุปได้มาวันนี้นะทุกคนต่างคนต่างไม่ว่างเนาะแล้วเป็นช่วงที่อเล็กกำลังจะสอบเหลืออีกไม่กี่วันทุกคนวันที่ สามสิบเอ็ด นี่เองเนาะเขาจะสอบจบวิชานี้ไง ก็เรียนหนึ่งเดือนสอบเออเรียนหนึ่งวิชาสอบเออเรียนทั้งหมดหนึ่งเดือนแล้วก็สอบเลยอะทุกคนมันค่อนข้างจะกระชั้นชิดแล้วก็ใช้เวลาในการเรียนอะแป๊บเดียวแล้วก็สอบอะทุกคนแต่อเล็กก็ยังบอกว่าไหวนะ <laughs> ไหวครับแม่ไหว เหมือนเดิมจ้ะแฮมเบอร์เกอร์ใกล้บ้านเนาะทุกคนขับรถมา ห้า นาทีก็ได้กินแล้วเออนั่นแหละ วันนี้อเล็กเขาเลี้ยงตามที่บอกจ้ะทุกคนจ๋าสิ่งนี้คือลูกอยากทำเองนะทุกคนในบางครั้งที่เขาได้เงินมาเล็กๆน้อยๆจากการทำงานเนี่ยเขาจะพูดขึ้นมาเองว่าเอออยากจะชวนแม่ไปกินข้าวนะอะไรเนี่ยเขามีน้ำใจเออเขามีน้ำใจตรงนี้ด้วยการที่เราเป็นคนให้ลูกก่อนหรือเปล่า มันน่าจะใช่ หมายถึงว่าเราเลี้ยงลูกในแบบฉบับของเราคือ เราให้ใจเขาไปก่อน เราให้ใจเราให้สิ่งของแล้วก็เราสิ่งที่ตอบแทนมาก็คือเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยที่อเล็กจะไม่มองข้ามทุกคนเขาก็เขาก็ถือว่ามันมันสำหรับความเป็นแม่ของเราถือว่ามันโอเคเลย แค่นิดหน่อยนี่แม่ก็ดีใจแล้วรอแค่เมื่อไหร่จะว่างแล้วไปกินกันอะไรเงี้ยเพราะแม่รู้ว่าตอนนี้อเล็กยังไม่มีแฟนมีแต่เพื่อนในกลุ่มอะไรตอนนี้เราได้โอกาสก็ใกล้ชิดกับลูกให้มากๆทุกคนจ๋าวันที่เขายังไม่มีแฟน ถ้าวันไหนเขามีแฟนก็ปล่อยให้เขาไปเรียนรู้กับแฟนเขาเนาะเราก็อยู่ห่างๆแบบห่วงๆเป็นแม่ที่ไม่ต้องเข้าไปจุนจ้านกับชีวิตของเขาให้มากนัก หลังจากที่เขามีแฟนแล้วเนาะสำหรับสำหรับความเป็นแม่ของเราเราจะคิดแบบนี้ ให้ลูกเลือกเอง ให้ลูกตัดสินใจเอง ให้ลูกเรียนรู้เอง คือเราเป็นต้นแบบของเขาอยู่แล้วไง ถ้าจะผิดจะถูกจากที่การเรียนรู้ของเขาให้มันผิดถูกจากการที่เราได้สอนเขาดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยคือมองในสิ่งที่มันดีนะ แต่ในสิ่งไหนที่แม่ทำไม่ดี อย่าไปเก็บเนาะเพราะว่าแม่ไม่ใช่แม่ที่ดีที่สุด แม่ก็เป็นขี้โมโห แม่ก็เป็นคนขี้บ่นแม่เป็นคนที่พูดเยอะแม่เป็นคนทุกอย่าง แต่หวังดีกับเขาที่สุด หลายคนก็ยังถามมาว่าเอ่ออเล็กจะไปย้ายไปอยู่หอใกล้มหาวิทยาลัยไหม คือคำตอบจากอเล็กนะทุกคนคือเขาเห็นแม่ยังอยู่ตรงนี้อยู่ แล้วเขาบอกว่าวันไหนที่แม่ย้ายกลับเมืองไทย วันนั้นคือเขาก็ย้ายไปอยู่หอ <laughs> ใกล้ๆมหาวิทยาลัยเหมือนกัน เขาบอกที่เขารอที่ยังไม่ย้ายนี่คือแม่ยังอยู่ตรงนี้ไง <laughs> เขายังจะอยากเจอแม่ตอนเช้ามืดที่เขาตื่นขึ้นมาแต่งตัวอาบเอ่ออาบน้ำกินข้าว แล้วก็แต่งตัวไปมหาวิทยาลัยไง กินเสร็จแล้วจะพาอเล็กไปตรวจวัดสายตาจะจองเวลาไว้แล้วเนาะก็คือจะไปตรวจวัดสายตา อิ่มไหมยัง
ครับ
ขอบคุณนะที่เลี้ยงมื้อเที่ยง
ขอบคุณครับ
อเล็กมาตามสัญเอ่อคำสัญญานะทุกคน <laughs> อเล็กเลี้ยงข้าวไอแฮมเบอร์เกอร์แม่แล้วเด้อเออ
ครับ
เนี่ย พาเล็กไปตรวจสายตา
ครับ
เดินมานี่ พาเล็กไปตรวจสายตาเดี๋ยวไปรถเมล์ดีกว่า ไม่ไปไอ้ รถประจำทาง ไม่มีที่ไม่ค่อยมีที่จอด
ครับ
สายสามสายสามเนาะ
อืม
กี่โมงอ่ะตอนเนี้ย สิบสาม มันมาสี่สิบหยอง
Ja.
มันสี่สิบยัง
Kirsebær. Au, kommer nästa femtiotvå då?
ฮะ
Nästa kommer femtiotvå.
ห้าสิบสอง nesten นะ
Mm. มันรถเมล์มาแล้ว
รถเมล์มาแล้ว <laughs>
ครับ อ๋อ
มันอยู่ที่ไหนอะ ดู address สิลูก
อ่า
นี่ครับ หรือไปตรงโน้น ตามหาร้านแว่นตา ที่จะมาวัด สายตา
Jo, jeg sier den var riktig.
เหรอ เห็นแล้วใช่ไหม
ครับ
โน่นอยู่ข้างหน้าโน่น
ก็จริงๆไม่ต้องเอาแว่นตา ครับ ครับ
มันอยู่ข้างหน้า ในเมืองก็คนจะเยอะหน่อยช่วงนี้ทุกคน
ครับ Eller?
ไหน
Oi. Fire.
ลงจากรถเมล์ วันนี้ไปผจญภัยกับหยองสองคน <laughs> ไป ไปตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งนะหยองเนาะ
ครับ
กลับมาสี่โมงเย็นนะทุกคน ไป ให้เล็กวัดสายตา สรุปตัดแว่น
ครับ
<laughs> มีปัญหาหน่อยนึงแล้วเขาให้ตัดแว่น มีปัญหาตรงที่ เอ่อ อะไรนะ เวลาครูเขียนในกระดานแล้วอเล็กมันมองไม่เห็น
อืม
เออ อเล็กก็เลยต้อง ตัดแว่นช่วย เออ แค่นิดเดียวทุกคน แค่นิดเดียว
อืม
แล้วใช้เฉพาะตอนที่ ตอนที่ อาจารย์เขียนบนกระดานนั่นแหละ ที่อเล็กมองไม่เห็นใช้แค่นั้น เออ สลัดมาด้วย
ได้ไหม Ska du ha två? Ja! Du skojar eller?
Men alltså direkt. ไหน
Nej, det är annat.
ลอฮัน
Det här är din. Inte ens kommer få plats. Alltså jag blir typ rädd.
Alex, du kallar mig för fetto.
Hä?
Du kallar mig för fetto.
You are. Okej, nu måste jag tänka lite.
อืม
Um,
Kom. Ja, alltså, de, de, i alla fall, du fick ingen ost på den här.
Oj, jag hade bestämt för att äta sallad idag.
Ja.
Stor risk. Ja, kan du flytta din pizza lite?
Ja.
I knew I.
Tyvärr.
Och ställa här. Alltså, ställ dem där framför och ställ dem här.
Ta den bort, Matt.
Yeah.
Ta bort först.
Buongiorno tutti. Are we gonna?
Ge mig min gaffel.
Ja, vi ska på dem. Jag vet inte varför vi ska
Oh my God, it's, it's like not even place for us, bro.
Kladdiga.
Vem är gästen idag?
Huh?
Vem är gästen?
Jomma.
อ่ะ varsågod.
<laughs>
Varför lägger du ner sig för?
Mamma, บอกให้น้องหยุดพูด
Va?
ว่าอะไรเขาอีกอะ
Nej, ingenting. Det såg gott ut.
อืม
Ja.
Ja, det är så.
La han spisa.
Kycklingen såg jävligt god ut.
ใช่ไหม
Kycklingen såg jävligt.
Varför kan jag inte säga sallad?
Mm, ser så där.
ใช่ไหม
Åh, just det. Sliceat.
คือจะทุกคนวันนี้มากิน
Fan vad
Ja, det är bra jobbat.
มื้อค่ำเนาะเป็นร้าน Pizza ร้าน Pizza แผ่นบาง ดูอเล็กเขาสั่ง ของอเล็ก ของอเล็ก
Varm.
ของแมทธิวเหมือนเดิม ของแม่เหมือนเดิม ของพ่อเหมือนเดิมอเล็กสั่งสอง
Det är helt okej.
อือหือเล็กกินเยอะๆ ค่อยๆกินลูก กินสลัดไปด้วย กินเลย แกะไอ้นี่เลย เดี๋ยวไก่ไก่ที่ย่างอ่ะมันจะเย็น
Han kommer kanske jag till
อืม
först.
เป็นซอสอะไรซอสกระเทียมเหรอ น่าจะซอสเหมือนกันหรือ
Nej.
เปล่า
Men jag passar inte Nej, jag
Tack.
อ่ะ varsågod.
เป็นไง
อืม
แม่อร่อย
Det smakar lite som um, som salladdressing.
เหรออืม
Mm.
Vi behöver inte ta allas grejer.
อร่อยไหม Bro? อืม
ดูไก่นะอร่อยไหมไก่อร่อยไหม
โอเค อืม
ไก่ย่างเฉย
อืม กินกับข้าวกันอยู่
ๆอืมอันนี้อร่อย
ขนมปัง
ขนมปัง
Vill du ha bro?
ผักดอง อืม
ต้องสั่งแอตเตอร์จริงๆแต่อันนี้อิ่มก่อนครับ
อืม อ่ะ เป็นไหนอ่ะ
Korrekt.
หายคอม
Jag är tillbaka.
Vad är det för grejer? Vi snackar om...
Du har ingen spørsmål, du bare og du da?
Ja. Vi snackar om pub. Om han har varit på pub, om han har varit på pub. Har du varit på pub?
Nei.
Säg det då.
Du du
Säg det då.
du ikke spørre om.
Mamma.
Du spørre.
Men jag, jag chockar så in i helvete. Mm.
Vill du ha ett på axeln eller? Tror du att jag också har gjort det eller? Ha?
Vart är det de har?
Vi ska ju bli klara med sina två tallrikar nu.
Mm.
สองจานคนเดียวดู หมด
Jag vet mamma.
อืม กินสลัดนี้ให้หมดอร่อยมากวันเนี้ย สลัดเนี้ย
Mm.
กินให้หมด
Agua.
Mm.
Har ni sett tvåan?
Utökad.
Har du sett två? Har...
Ingen moment. Jag får inte tänka.
Kim, har du en filmchatt? Har du en filmchatt?
อิ่มแล้วกลับบ้านทุกคนวันเสาร์วันนี้ให้แมทธิวกับพ่อไปจ่ายตลาดไม่รู้อะไรมั่งเลย ไม่ได้อะไรมาสักนิดนึง แล้วก็แม่ก็ไปกับอเล็กไง เพราะว่าพาอเล็กไปตะเอ่อไปวัดสายตาไง ตรวจวัดสายตา แล้วให้แมทธิวไปกับพ่อซื้อกับข้าว อืม
Åh,
อืม
han ikke frisk, han kommer ikke nære meg.
อืม นี่กระเป๋านี่เอากุญแจ
Bror, jeg må ha trøya svart og blå eller gull og hvit.
เอาตัว นะ Hva tror du da?
Vad är det för dumt spörsmål?
Hva tror du? อืม
Vad är det för dumt spörsmål? Är din genser?
Fort! Jeg er kald.
Vad sa du?
Kald.
Kall? Sorry, I don't speak, I, I don't speak Norwegian. Han spör om din gensar var svart och vit eller gul och blå.
Guld och vit eller svart och blå?
Guld och vit eller svart och blå. Vad tycker du? Vad är det du ser när du kollar på den?